มกุฎพันจนะเจดีย์ เป็นเจดีย์ที่ ให้เราได้ ปล่อยวาง ภาระปล่อยวางที่ จะทำให้เรานั้นยึดติด เพราะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ต้องวางต้องละ แล้วก็มกุฎพันธนเจดีย์นี้ก็เป็นสถานที่ถวายพระเพลิงพุทธศิระขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากที่ถวายพระเพลิงเสร็จแล้วก็จะมี พระบรมสารีริกธาตุแล้วก็พระเขี้ยวแก้วสี่เขี้ยว แล้วก็ได้ถูกแบ่งไปตามเมืองต่างๆแปดหัวเมือง ส่วนเมืองที่เก้าก็ได้แต่ขี้เถ้าไป ดังนั้น สถานที่ตรงนี้ก็ยังมีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ซึ่งมีพระเจ้าโศกมหาราชได้มาสร้าง สถูปตรงนี้ไว้ ดังนั้น ที่ตรงนี้ก็เป็น ห่างจาก สารมโตจสโยตยานหนึ่งกิโลครับอยู่ทางทิศตะวันออก ให้เราได้ มา ปฏิบัติบูชา รำลึกถึง เราก็จะได้ ธาตุแท้ของความเป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่ มกุฎพันธนเจดีย์สถานที่ ถวายพระเพลิง เราจะได้เข้าใจในชีวิต เข้าใจหลักการดำเนินชีวิต พุทธองค์นั้นปฏิบัติพุทธกิจมา สี่สิบห้า พรรษาสุดท้ายพระองค์ก็ต้อง ปล่อยวางทุกอย่างทุกอย่าง เราก็เหมือนกันสมบัติที่เราหามาได้ ทรัพย์สมบัติ ก็อยู่ในโลกนี้นะครับ ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่เว้นแต่ต้นทุนบุญกุศลทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชน แม้แต่ตนเขาก็เอาไปเผาไฟเมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้าเจ้าจะเที่ยวแต่สุขสนุกสนาน เจ้ามามือเปล่าแล้วจะเอาอะไรไปเจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา เราก็เกิดมาเพื่อจะมาหามาใช้ มาทุกคนบางคนก็ดิ้นรนจน ตายบางคนก็ดิ้นรนโดยไม่ได้อะไรบางคนก็ ดิ้นรนหามาก็เพื่ออยู่อาศัยและก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ อันนี้ก็เป็นทุนเป็นกำไรขึ้นมาได้บางคนก็เสียเปล่าเฉยๆ เอามากองมากราบมาโกยโลภโทโทสะ นำมาโดยที่ไม่ระลึกถึงไม่รู้จักปล่อยไม่รู้จักวางไม่รู้จักการสร้าง บุญบารมีสุดท้ายก็ ไม่ได้อะไรไป อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญให้เราได้รู้ ได้เข้าใจเราก็จะได้ปฏิบัติ นำทรัพย์สิ่งที่เราหามาได้นั้น ทำให้เป็นประโยชน์ทำให้เป็นบุญเป็นกุศล เป็นต้นทุนในภพภายภาคหน้าสืบต่อไป อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญให้ทุกท่านได้เข้าใจ แล้วใช้ทรัพย์ให้เป็นประโยชน์ แล้วใช้ทรัพย์ให้เป็นทุนบุญบารมี ใน ภพชาติภพภูมิต่อไป ก็ฝากทุกท่านไว้